สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป Situationship นะคะเอ้ยเอ่อพอเปิดคลิปมาใช่ไหม คือก่อนหน้านี้คือเค้กไปข้างนอกมาแล้วเค้กก็ได้ยินเพลง เออ มันเป็นเพลงไอ้นั่นน่ะจำชื่อเพลงไม่ได้คือเพลงชื่อมันยาวมากนะคะ แต่ว่ามันร้องว่า เธออยากรู้ใช่ไหมว่าฉันรักเธอเท่าไรลองมองบนฟ้าแสนไกล รักเธอได้มากกว่านั้น ถ้าหากยังไม่รู้ว่าคิดถึงเธอเท่าไร คิดถึงทุกลม หายใจ เอโอเค situationship นะคะ มันก็เหมือนว่าการสับไพ่เนาะตัดออกมาครึ่งนึงแล้วก็อ่านเป็น situation เป็นเรื่องราวนะคะ เป็นเรื่องราวความรัก ขอให้วันนี้มี energy ดีๆ energy ดีๆ เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักนะคะ เราจะได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้แล้วเราก็ยิ้ม ถ้าเกิดเป็นเรื่องของคุณก็เป็นอะไรที่ดีถูกไหม แต่ถ้ามันยังไม่ใช่เนี่ย ก็ขอให้คุณได้เจอความรักที่ดี เจอสถานการณ์ที่น่ารักนะคะ ในเรื่องของหัวใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอ่อ เข้ากับสถานการณ์ของตอนช่วงที่เค้กอัพคลิปนี้จะเป็นช่วงของวาเลนไทน์พอดีนะคะ <laughs> คือ เอ่อ ตามหน้าไพ่นะ ตัวเขาอ่ะ เขาเป็นคนที่ฉลาดนะ ฉลาดทั้งทางอารมณ์ ฉลาดเรื่องคน ฉลาดแบบ ฉลาดในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ย รู้ทันคนอะไรเงี้ย แล้วก็เก่งในเรื่องของการเรียนหรือว่าหน้าที่การงานมากๆด้วยนะคะ แต่ว่า เค้กบอกเลย พูดตรงๆ ตัวเขาไม่ได้โง่ในเรื่องความรัก เออ ไม่ได้โง่ในการเลือกคนหรือว่าดูคนอะไรเงี้ย คราวนี้เนี่ย ตอนที่คุณกับเขาแบบพบเจอหรือว่าสานสัมพันธ์กันนู่นนี่นั่นน่ะ คือตามหน้าไพ่อ่ะ ตัวคุณน่ะ ไปแบบเหมือนปลื้มเขาก่อน ชอบเขาก่อน ตกหลุมรักเขาก่อนอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แล้วตัวเขาอ่ะ มันไม่ใช่ว่าตัวเขาไม่สนใจคุณนะ คุณก็ดูน่ารักดี ดูน่าเอ็นดูตามไพ่นะ แล้วแต่เขาอ่ะ เขามีความรู้สึกว่า เขาไม่อยากรีบกระโจนเข้าไปคบหรือว่าสนใจหรือว่าทำความรู้จักอะไรเงี้ย เขาไม่อยากผิดหวังซ้ำๆอีก เพราะว่าที่ผ่านมาในอดีตอ่ะ เขาเต็มที่มากในเรื่องความรัก เขาเปิดใจสุดๆนู่นนี่นั่น แต่แล้วมันก็ไม่สำเร็จสักที มันเลยทำให้เขารู้สึกว่า ขอดูไปก่อนแล้วกัน ยังไม่อยากรีบทำอะไรอะไรเงี้ย ในขณะที่ตัวคุณก็คือแบบ เฮ้ย ชอบคนนี้มากเลยอ่ะ คุณชอบเขามาก คุณแบบตกหลุมรัก ชอบมาก แล้วก็รู้สึกแบบ คนเนี้ย ดูมีอะไรบางอย่างที่ดึงดูดสายตา ดึงดูดหัวใจคุณ ดึงดูดความสนใจคุณ อืม คุณอาจจะเป็นคนธาตุน้ำก็ได้นะคะ มีนกรกฎพิจิก หรือว่าตุลพฤษภนะคะ ตัวคุณนะ เนี่ย คือเขาอะรู้สึกว่า ขอไม่อยากรีบ ยังไม่อยากรีบ ยังไม่อยากรีบอะไรเงี้ย ทั้งที่เมื่อก่อนอะ คนคนนี้เป็นคนที่เต็มที่กับความรักมาก แบบลุย อะไรที่สามารถทำเพื่อคนรักหรือว่าทำเพื่ออีกฝ่ายหนึ่งได้ เขาทำเต็มที่เลย แต่ว่าพอตอนช่วงที่เขามาเจอคุณนะ เขารู้สึก เขายังไม่อยากทำอะไร เพราะว่าเขาไม่อยากผิดหวังอีก เออ ตัวคุณก็พยายามสุดๆเลย อยากให้เขาเปิดใจ อยากให้เขาแบบ ลองมองมาทางนี้หน่อยนะ ยังมีคนที่น่ารักอยู่ตรงนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย อย่าเพิ่งยอมแพ้ในเรื่องความรักสิ อะไรอย่างเงี้ย คือคุณก็คือ พยายามเต็มที่อะแบบน่ารักนะเคไม่เห็นคุณเหนื่อยนะเออที่เห็นคุณพยายามในเชิงแบบ energy ดี เพื่อเอาชนะใจเขาส่วนตัวเขาอะคงเส้นคงวามากในช่วงแบบช่วงแรกๆหรือว่าถ้าให้พูดตามเดือนเนี่ย มันเป็นอย่างนี้ในช่วงเดือนแบบ อ่ากรกฎากันยาตุลา หรือ กุมภามีนา กุมภามีนามิถุนาอะไรอย่างเงี้ย ตัวเขารู้สึกว่าเขายังไม่อยากยังไม่อยากเปิดใจขนาดนั้นยังไม่อยากรีบยังไม่อยากรีบมันเหมือนเขาก็สะกดจิตตัวเองเนาะเขายังไม่อยากรีบไม่อยากรีบอะไรเงี้ย ในขณะที่ตัวคุณก็แบบ คุณ represent สิ่งนี้ energy คุณแบบ ถ้าเธอเปิดใจให้เราอ่ะ เราจะรักเธอให้ดีที่สุดเลยนะถ้าเธอเปิดใจให้เราอ่ะเราจะน่ารักกับเธอมากๆเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเออเราจะไม่ทำให้เธอเสียใจหรือว่าผิดหวังเลยคือคุณแบบ เหมือนขายของอ่ะ <laughs> เหมือนนำเสนอว่าเฮ้ย ฉันน่ะหัวใจฉันจิตใจฉันตัวฉันน่ะ โอเคเลยนะถ้ายูเปิดใจยูจะไม่เสียใจเลยประมาณเนี้ยเออ เขาก็แบบอืมอืมกลัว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 ผิดหวังกลัวผิดหวังกลัวผิดหวังเอออะไรประมาณเนี้ยยังไม่อยากรีบยังไม่อยากรีบยังไม่อยากรีบแต่ในขณะเดียวกันน่ะ ถ้ามันยังมีการพูดคุยหรือว่าสานสัมพันธ์ใช่ไหมความจริงใจของคุณนะคะ ตามระยะเวลา มันจะช่วยให้เขารู้สึกว่า เออ คุณสม่ำเสมอว่ะคุณไม่หายไป และอะไรที่คุณเคยพูดไว้อะไรที่คุณเคยแบบตั้งใจจะทำนู่นนี่คุณก็เป็นแบบนั้นจริงๆคือเวลา เป็นเครื่องพิสูจน์ เขา ไม่ได้คุยกับคนอื่นไปพร้อมกับคุณเขาไม่ได้มีคนอื่นในระหว่างที่เขาแบบเดทคุณหรือว่าเจอคุณตั้งแต่เขาเจอคุณอ่ะคือเขาไม่เปิดใจให้ให้คนอื่นเลยนะคะในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณเหมือนกับ เหมือนรอเวลาแล้วบางคนนะอันนี้สำหรับบางคนตัวคุณน่ะ คุณรู้สึกว่ารอแล้วมันไม่ทันใจรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่คืบหน้ากับเราสักทีทำไมเขาไม่พัฒนากับเราสักทีคุณก็เลยเหมือนกับบางคนคุณไปขอคำปรึกษาจากคนที่คุณสนิท หรือว่าหมอดูหรือคุณไปขอพรตามที่ต่างๆว่าเออขอให้ความรักครั้งเนี้ย มันได้เป็นอีกแบบ มันประสบความสำเร็จได้ไหมหรือมันแบบขอให้เขาเปิดใจให้เรานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าได้ลองคบลองคุยแล้วถ้ามันไม่ work อ่ะคุณจะยอมรับอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ตอนเนี้ยคุณคุณอยากศึกษาดูใจกับเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออ เขารู้สึกว่าเขาไม่มั่นใจในตัวเองด้วยเพราะว่าเหมือนกับ ที่ผ่านมาเขาเคยมีสถานการณ์ความรักที่ไม่น่ารักแล้วคนเก่าๆก็ทำไว้เยอะตามหน้าไพ่นะแล้วทีนี้มันทำให้เขาอ่ะไม่มีความมั่นใจในตัวเอง เขารู้สึกว่าตัวเองไม่ไม่คู่ควรกับความรักที่ดีหรือว่าความความรักที่ดีมันอาจจะไม่มีอยู่จริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ นอกจากตัวเขาจะเสียใจในจากจากเหตุการณ์ในอดีตแล้วเขายังเสียใจในเรื่องของ เขายังเสียเรื่องของความ ความมั่นใจในตัวเองด้วยเออ ในขณะที่ตัวคุณก็คือแบบมองฉันสิรักฉันสิคือเปิดใจให้ฉันสิมันเหมือนกับบางคนอ่ะคุณได้รับคำทำนายหรือไปดูดูดวงหรือว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าตัวเขาเป็นเนื้อคู่หรือว่าเป็นคนที่มัน อ่ะสมมติคุณมาดูพื้นดวงอ่ะเค้กใช่ปะแล้วคุณรู้อยู่แล้วว่าลักษณะเขามันตรงกับคนในพื้นดวงมากแล้วคุณก็แบบ ใช่แน่ๆเลยคนนี้แน่เลยอะไรเงี้ย gut feeling หรือว่าสัญชาตญาณคุณมันแบบคนนี้แน่เลยเออคุณก็เลยรู้สึกเหมือนแบบคุณไม่อยาก give up ในความสัมพันธ์นี้ไม่อยากยอมแพ้ในความสัมพันธ์นี้อยากให้เขาแบบเปิดใจให้แล้วลองลุยไปด้วยกันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เขายังนอกจากกังวลเกี่ยวกับเรื่องนู้นนี้นั้นแล้วตัวเขายังกังวลเรื่องเงินด้วยงานกับเงินนะคะเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขามีตอนนี้มันไม่พอที่จะ provide หรือว่า หรือว่า support คนที่เขารักเออถ้าเขาเป็นแฟนอะใครอะเขาก็ไม่อยากให้แฟนเขาลำบากอะไรเงี้ยเออ แต่จริงๆอะ King of Pentacles เนี่ยไม่ธรรมดานะ ก็มีอะมีเยอะเลยด้วยอะไรประมาณนี้แต่ว่า เป็นแบบเนี้ย มันมีสองแบบคือมันมันแค่เป็นความกังวลของเขาเฉยๆจริงๆแล้วเขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรกับอีกแบบนึงคือ เขาแค่อยากทดสอบคุณเฉยๆว่า ถ้าเขาไม่ใช่คนที่แบบสายเปย์กับคุณตอนนี้นะตอนนี้ถ้าไม่ใช่คนสายเปย์ถ้าเขาไม่จ่ายค่าข้าวให้ถ้าเขาไม่แบบเลี้ยงหนังในทุกรอบที่ไปดูด้วยกันหรืออะไรเงี้ยคุณจะทิ้งเขาไปไหม เหมือนบททดสอบอะค่ะเหมือนการเทส ไม่งงใช่ปะอืมแต่มันไม่ใช่ว่าเขาไม่มีดังนั้นคือเขาคนที่เจอมาเยอะเขาก็จะมีกำแพงใจสูงเขาก็จะค่อนข้างที่ระวังตัวเองอะไรประมาณเนี้ยค่ะ คุณก็ไม่ยอมแพ้นะเค้กชอบ energy คุณมากเลยคุณแบบฉันจะสู้ฉันจะสู้คนนี้ฉันจะสู้ คนนี้คนนี้คนนี้ฉันจะสู้ฉันจะสู้อะไรประมาณเนี้ยเออ ตัวเขาอะ เหมือนกับคนหมดหวังหมดกำลังใจในเรื่องของการจะสร้างครอบครัวหรือว่า ชีวิตแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขามองไม่เห็นเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาเขารู้สึกแบบ รักแท้มันคงไม่มีอยู่จริงหรอกอะไรอย่างเงี้ยเออในขณะที่ตัวคุณอะคุณคิดหาทางออกคิดหาทุกวิธีเลยนะว่าทำยังไงดีที่จะทำให้เขาแบบอยากเปิดใจอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแค่รู้สึกว่า energy คุณเป็นคนที่ positive มาก แบบ เค้กไม่เห็นว่าคุณต้องอดทนกับเขาแต่เค้กเห็นว่าคุณน่ะจริงใจมากและอยากให้เขาแบบ อยากให้เขาเห็นนะว่าความรักที่ดีคนดีๆยังมีอยู่นะอะไรเงี้ยเออ ทุกคนที่เค้กเปิดมาตลอดอะไพ่กลับหัวกลับหัวกลับหัวเพราะคนคนนี้แบบไม่เอาไม่เอาไม่เอากลัวกลัวกลัวไม่กล้าไม่กล้าไม่พร้อมไม่พร้อมไม่พร้อมอย่างเงี้ยแต่คราวเนี้ยดูไพ่ใบนี้นะ ในที่สุดเขาก็พร้อมรักแล้ว พร้อมเปิดใจ คุณรอได้เลย อ่า ภายในหนึ่งวัน หนึ่งชั่วโมง หนึ่งเดือน หนึ่งสัปดาห์ หรือมีนากรกฎาพฤศจิกา คนคนนี้ เขาจะพูดและกระทำด้วยว่า เขารักคุณนะ เขารู้สึกว่าเขา เขาผูกพัน เขาชอบ เขารักคุณจริงๆ แล้วก็ขอบคุณมากที่ผ่านมา เขาเห็นแล้วว่า คุณจริงใจ คุณมีความพยายาม แล้วก็ เขาพร้อมรักแล้วนะ เขาพร้อมที่จะรักแล้ว เขาพร้อมที่จะให้คุณเป็นคนรักของเขา เขาพร้อมที่จะรักคุณ เขาพร้อมที่จะเรียนรู้ที่จะ รักคุณ เพื่อตอบแทนในสิ่งที่ คุณเคยน่ารักกับเขา จริงใจกับเขา ทำเพื่อเขามาตลอดนะคะ แล้วจากที่คุณเคยแบบ ความรู้สึกมันเหมือนแบบเรารักเขาพยายามอยู่ฝ่ายเดียวอะไรเงี้ย หลังจากนั้นน่ะ หลังจากเนี้ยที่เขาเปิดใจแบบเนี้ย คุณจะรู้สึกว่า มันโล่ง มันแบบ ในที่สุด มันเหมือนคนซื้อหวยมาตลอดแล้วแบบมันต้องถูกสักงวด มันต้องถูกสักงวด แล้วมันก็ถูก แล้วถูกรางวัลที่หนึ่ง เออ ประมาณเนี้ย เขาจะขอคุณเป็นแฟน บางคนน่ะ ขอเดท ขอเดท แล้วคบเป็นแฟน คบแป๊บเดียว แล้วเขาก็ขอแต่งงานเลย ตามไพ่นะ เออ คือไม่นานแล้วแบบ สามเดือน หกเดือนอะไรเงี้ย มันจะเป็นแบบ พอเดทปุ๊บ สอง สองเดือนต่อมาคบ คบเป็นแฟนปุ๊บ หกเดือนขอมั่น ขอแต่งงาน ขอให้ย้ายไปอยู่ด้วยกัน มันจะมีการเฉลิมฉลอง มีความแฮปปี้ มี มีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ และเขาทำทุกอย่างอะมาจากใจ ไม่ได้ถูกบังคับ ไม่ได้รู้สึกว่ามันไม่ใช่การรู้สึกผิดที่แบบคุณมารักมาชอบเขา เขาก็เลยแบบ ต้องดีตอบไม่ใช่ มันมาจากหัวใจ มันคือการที่เขาค่อยๆเปิดใจแล้วเขาตกหลุมรักคุณ ในความน่ารัก ความจริงใจ ความใจดีของคุณนั่นเองนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณไม่ต้องกังวลเลยคือ คุณไม่ต้องกังวลเลยว่าเขาจะนอกใจหรือมีคนอื่น หรือจะแอบคุยกับคนอื่นไปด้วย หรือจะกลับไปคืนดีกับแฟนเก่าเขา ไม่ต้องกังวลเลย เลยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบ no ไม่ต้องกังวล สิ่งที่คุณจะมีคือเสียงหัวเราะ รอยยิ้ม การกินอิ่ม นอนหลับ สบายใจ กับคนคนนี้ เพราะเขาจะ provide เขาจะให้ เขาจะ support เขาจะดูแลคุณอย่างดี คนคนนี้ไม่มีปัญหาเรื่องเงิน คือมันเป็นเหมือนกับมันเป็นแค่ความกลัวหรือว่าความกังวลของเขาในตอนแรกอะว่ามันอาจจะไม่พอหรือมันอาจจะนู่นนี่นั่น แต่จริงๆเขาไม่มีปัญหาเรื่องเงิน แล้วก็เขาอยากเทสด้วยแหละ อยากรู้ว่า ถ้าเขาไม่แบบ ไม่ทุ่มเทก่อน หรือไม่ ไม่แบบ เขาเองก็กลัวตัวเองผิดพลาด เพราะว่าที่ผ่านมาใน ใน ในอดีตอะค่ะ ตัวเขาอะเหมือนทุ่มเทแล้วเขาไม่ได้อะไรเลย คนมันผิดหวังมาเยอะอะ เออ แต่กับคุณอะทีเนี้ยพอ พอเขาเปิดใจปุ๊บคือเปิดใจเลย จากที่ คุณอยากได้อะไรคุณจะได้ จากที่คุณไม่เคยได้ในบางสิ่งบางอย่างเช่น ดอกไม้ ของที่มีมูลค่า เอิ่ม สิ่งต่างๆอะที่ที่มันแบบ คนรักกันเขาให้อ่ะเออไม่ว่าจะเป็นของชิ้นเล็กชิ้นน้อยไปจนถึงของชิ้นใหญ่อะไรเงี้ย คุณจะได้ เซอร์ไพรส์จากคนคนนี้ในทุกเทศกาล <laughs> หรือแม้กระทั่งวันธรรมดาแล้วคุณจะมีความสุขมากคุณจะรู้สึกแบบ ฉันไม่เคยได้สิ่งนี้เลย แล้วก็ได้มาแล้วคุณก็รู้สึกแบบ ทำไมเราแบบเราเราโชคดีขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณจะรู้สึกอยากขอบคุณเขามากที่แบบ รักกันมาตลอดไม่ทำให้เมื่อคุณกับเขามีการ คอมมิชเมนต์หรือว่าสานสัมพันธ์กันแบบจริงจังแล้วอะค่ะคุณจะไม่รู้สึกเหงาอีกแล้วไม่โดดเดี่ยวอีกแล้วประโยคนั้นที่เค้กชอบพูดบ่อยๆอะคุณไม่ต้องคุณไม่ต้องกินข้าวคนเดียวอีกแล้วนะ เออแล้วคือเป็นอย่างนั้นเลยแล้วเขาจะ support คุณทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบการรับฟังการช่วยแก้ปัญหาเรื่องเงินเรื่องของการแบบ เออเขาเรียกอะไรอะอย่างที่บอกอะไม่ต้องกินข้าวคนเดียวอีกแล้วนะ คุณจะไม่เหงาอีกแล้วแล้วคุณก็จะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายอีกแล้วในฤดูหนาวหรือว่าวันแห่งความรักหรือต่างๆอันนี้คือไพ่ใบสุดท้ายแล้วนะ คือ คนคนนี้ จะทำให้คุณได้ ได้มีความสุขในชีวิตรักชีวิตคู่ แล้วคุณจะรู้รู้เลยว่า คุณโชคดีมากเลยที่ ที่แบบได้เจอเขาตั้งแต่แรกถึงแม้ว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราพยายามมากเลยในตอนแรกอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นความพยายามที่มาจากใจไม่ได้มาจากความแบบอดทนหรือหรือไม่เป็นตัวของตัวเองอะไรเงี้ยตามหน้าไพ่นะ มันเป็นเหมือนเรารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวถ้าวันนึงคนนี้เปิดใจอะเราจะรักกันมากอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้น จบคำทำนายเค้กขอเน้นย้ำว่าฝั่งตัวคุณน่ะ เป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ มีนกรกฎอะค่ะแล้วก็พฤษภตุล หรือใครที่เคยดูพื้นดวงอะไปดูคำว่าวีนัส ดาวศุกร์อะเออมีตามนี้เลยก็คือเดี๋ยวนะ มีนกรกฎ ตุลพฤษภ เพิ่มมาคือสิงห์ถ้าถ้าดูดาวศุกร์นะ สิงห์ เมษมังกรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ confirm เลยว่าเรื่องเนี้ยเรื่องของคุณอะไรเงี้ยฝั่งตัวเขาถ้าคุณอยากรู้อ่ะ เขาน่าจะเป็นคนที่มี มีหน้าที่การงานที่ดีและมั่นคงอ่ะ เค้กเค้กใบได้เท่านี้แต่ว่ามั่นคงและดีในที่นี้คือ อ่ะพูดประโยคง่ายๆคือการใช้ใช้สอยอ่ะใช้เงินของเขาอ่ะไม่ติดขัด แล้วก็ถ้าใบอย่างอื่นอีกอ่ะตามไพ่คือเขาเป็นคนที่แต่งตัวดี ดีในที่นี้คือไม่จำเป็นจะต้องทันสมัยหรือว่าตามสมัย ถ้าคุณไปดูดีๆของที่เขาใช้อะไรเงี้ย มันจะเป็นของที่มีคุณภาพ หมด นี่คือคำใบ้นะคะ อ่า โอเค หมดเรื่องเล่าเท่านี้ หวังว่ามันจะเป็นเรื่องราวดีๆในในช่วงของแบบวันแห่งความรักอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็โอเคขอให้ทุกคนสมหวังนะคะ แล้วก็ใครที่ยังโสดอยู่นู่นนี่อ่ะ ไม่ต้องรีบ เดี๋ยววันนึงคุณจะเจอคนที่เขาอยากรักคุณ อยากน่ารักกับคุณ แล้วคุณก็จะแบบอยากเปิดใจให้เขาแล้วน่ารักกับเขาเช่นเดียวกันอะไรเงี้ย ทุกอย่างมันมีเวลาของมัน ในเรื่องของ divine timing อ่ะ มันมีเวลาของมันนะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามาฟัง เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย